สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านพบกับผมแอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Fantasy Star Saga นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาลงหอคอยแอโร่ชั้นที่ 10 ในซีซั่น2 กัน ซึ่งชั้นที่ 10 เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะหัวร้อนหลายอย่างนะฮะ ไว้ผมจะอธิบายให้ฟัง ชั้นที่ 10 เนี่ยเขาบอกว่าศัตรูเนี่ยจะมีโล่ลดความเสียหาย ถ้าไม่ตายหมู่แล้วก็ถ้าไม่ตายเดี่ยวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะหัวร้อนนิดหนึ่ง เพียงแต่ว่าถ้าคุณมีตัวสแปม การโจมตีด้วย skill อ่ะมันก็จะง่ายนะ เดี๋ยวผมดูเงื่อนไขการทำ3ดาวก่อน เงื่อนไขในการทำ3ดาวเนี่ย3ดาวนะครับ3ดาวก็ไหนดูซิชั้นที่ 10 ต้องไม่มีคนตายนะ แล้วก็ต้องทำ damage ทั้งหมด ให้ถึง 350,000 นะ แล้วก็ ผ่านด่านภายใน7 turn ในเมื่อด่านเขาบอกว่า ใช้ถ้าไม่ตายหมู่กับถ้าไม่ตายเดี่ยวเบาลงก็เอาจริงๆไม่ต้องไปซีเรียสใช้ไปเถอะเดี๋ยวก็ตายเองนะฮะ ผ่านด่านภายใน7 turn ด้วยป่ะผ่านด่านภายใน7 turn ศัตรูด่านนี้เนี่ย เรียกได้ว่าถ้าจัดทีม แบบ ธรรมดาไปเนี่ยอาจจะยากนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่ามันมีตัวอะไรบ้าง ตัวละครในด่านนี้เนี่ยจะเป็นแก๊งคาเด็กนะ ก็คือกลุ่มล็อกกินแฮมนั่นแหละ ซึ่ง4คนนี้จะสนิทกันนะ โดยเฉพาะล็อกกินแฮม เมลวี่เนี่ยจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน แล้วก็ตัว รันบริดเนี่ยจะเป็นรุ่นพี่นะ ส่วนคูล่าเนี่ยเป็น เพิ่งตามมาที่หลังมั้งถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าเป็นมังสมองของกลุ่มนะแต่เอาจริงๆเรื่องความฉลาดเนี่ยต้องยกให้ล็อกกินแฮมนะ ทีนี้เนี่ยศัตรูจะมี buff เหมือนกันหมดเลยก็คือลด ความเสียหาย 30% ทั้งหมู่ทั้งเป้าที่เป็นถ้าไม่ตายนะ ทางที่ดีเนี่ยเราควรกางโล่ debuff ไว้ก่อน เพราะว่าตัวคูล่ามันชอบแจก debuff แล้วก็ตัวรันบิดเนี่ยต้องระวังเรื่องสถานะผิดปกติ เพราะฉะนั้น turn แรกเราจะ buff ไปก่อน ส่วนตัวเมลวี่เนี่ยมันจะยากนิดนึงเพราะว่าเมลวี่ จะมี skill ที่แจก buff หลบได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวเกมอาจจะลำบากนิดนึง โดนตัวอะไรวะ สเตล่า ขยับได้ไหม
準備バッチリだよ。
สเตล่าขยับได้แต่ใช้ skill ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้ เราจะใช้ล้างสถานะผิดปกติ ผมลืมไปว่าเมลวี่มันชอบแจกเหน็บชาด้วย เดี๋ยวเราจะล้าง buff ก่อน เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายเนี่ยเขา buff หลบได้กับ buff อะไรสักอย่างอะ
サジタリアの誇りにかけて盛り上がってますか？攻めるわよ。
เนี่ยมัน buff หลบแล้วมันจะเป็นปัญหา เพราะว่า ไอ้ buff หลบหลีกของมันเนี่ย มันทำให้การโจมตีธรรมดากับ skill อะโจมตีไม่โดน
このステージは私が守る。行きます。これでどうです？
แล้วถ้าไอ้ skill commander ของล็อก เอ้ยไม่ใช่ล็อก skill commander ของรันบิดเนี่ย เข้าข้างโกงอยู่นะ ก็เดี๋ยวขออ่านรายละเอียดก่อน ไหนดูซิ โจมตีในตอนท้าย turn ได้ จริงๆมันแจกสถานะด้วยมั้ง หรือไม่ก็ debuff ถ้าจำไม่ผิดนะ ทีนี้เราจะใช้ถ้าไม่ตายก็ได้มั้ง แต่ว่าจะเบาลงหน่อย
今
เดี๋ยวใช้ skill ที่2ก่อน
もう終わりにしない。聞いて、盛り上がってますか？
ถ้า skill เอ๊ะ ถ้าไม่ตายยังรุนแรงอยู่นะ มันก็แค่ลดไป 30% มาแล้ว เทเลไป missile
借りは返す。
โอเค ตายไปหนึ่ง ตัวเมวี่ ตัวปัญหาตายแล้ว
今
ต่อไปก็เหลือรันบริดนะฮะ รันบริดน่าจะตายเป็นคนที่2 โอเค เหลือล็อกกินแฮม ล็อกกินแฮมเนี่ย ถึงแม้จะดูเก่งนะ แต่ว่าถ้าไม่มีลูกน้องคือทำอะไรไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าตัวล็อกกินแฮมมันมี skill สั่งใช้ถ้าไม่ตายได้ ถูกต้องไหม ถ้าเราจัดการลูกน้องคนที่เหลือเนี่ย จะเหลือล็อกกินแฮมเดียวๆโดดๆ คือ skill ที่1อ่ะใช้ได้อยู่ แต่ skill ที่2คือจะใช้ไม่ได้แล้ว เพราะไม่มีลูกน้องให้สั่ง จริงๆก็สั่งตัวเองได้นะ แต่ถ้าไม่ตายของล็อกกินแฮมมันเบา ถ้าไม่ตายมันเบานะ เดี๋ยวเราจะใช้ถ้าไม่ตายของ
力を
สเตล่าไปเลยแล้วกัน น่าจะไหวแหละ ติดเผาไหม้ โอเคจบ
みんなで掴んだ勝利です。
ชั้นที่10ก็จะประมาณนี้แบบ เตรียมทีมอารีนานะเนี่ยก็คือเอามาลงแก้เบื่อได้นะ จริงๆจะใช้ทีมเฉพาะทางก็ได้นะแต่ว่า เอาแล้วแต่คนอ่ะ อันนี้ผมใช้ทีมนี้ก็ผ่านได้สบายๆนะ ชั้นที่10ก็มีเพียงเท่านี้แหละไว้เจอกันใหม่ในชั้นต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ